ยะจัดให้อีกแล้วครับผม วันนี้จัดไททันนะครับ New ไททันเลย งวดเริ่มต้น ห้าพัน บาทครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผม พ้อกับเสี่ยยะทั้งที่ลูกค้าต้องได้รถดี รถงาม รถสวย ไปแลนขนเงินขนทองทำมาหากินครับผม มาครับเมื่อนี้นำเสนอ New ไททันเลยครับ ปี สองพันสิบแปด ครับผม งวดเริ่มต้น ห้าพัน บาทครับผม แล้วสวยกิ๊บเลยพึ่งเข่าเลยยังพันท่านได้ลงได้ล่างเลยครับผม มาครับผม มาพร้อมกับยางใหม่ๆ แม็กใหม่ๆ ซี อี ยี่สิบแปด เปลี่ยนให้ซีวงซีเซนครับผม แล้วด้านข้างติดสติกเกอร์ยังรอเลยครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งด้านในแคปเปิดได้นะครับ เบาะหุ้มเป็นเบาะหนังเรียบร้อยอ้าวเลขไม่ แสนหกครับผม วัดบูทหนึ่งตัว แอร์เย็นเฉียบเลยครับพี่น้องครับอ้าวเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งอีก ฟรีดาวฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว จบมังนี่ ออกรถศูนย์บาท ไรนงไรเนอร์เดิมหมดครับผม รถบ่เคยบรรทุกของหนักครับพี่น้องครับ อ่า มีกันชนข้างหลังไอ้พร้อมบ่มักบอกเดี๋ยวคอยถอดทิ้งให้นะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพ เกษตรกร ค้าขาย รับเหมาก่อสร้าง พนักงานสลีพนักงานเงินเดือน รับเงินสดนะครับบ่เดิน statement ขายของ ขายส้มตำ ขายลอตเตอรี่ ขายโชห่วยครับผม ขายของชำนะครับกรีดยงกรีดยาง ขับไรเดอร์ ขับไรแมน มาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งห้องเครื่อง อ่ะ หน้าเดิมเครื่องเดิมครับผมน็อตไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ เครื่องขาวจั๊วะใสกิ๊กไม่มีน้ำมันหยอกน้ำมันเยิ้มครับพี่น้องครับผม มาครับไททันนะครับ ปี สองพันสิบแปด ราคาขายเลย สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท พี่น้องเบิ้งเสี่ยยะโยแคปหน้าจอมาทักมาทางหน้าช่อง TikTok มีลิงก์ไลน์โย หรือทาง YouTube Facebook รับส่วนลด สองหมื่น บาทครับผม ปีแรกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีก สิบสอง เดือนผ่อน ห้าพัน บาท หลังจากนั้นผ่อน แปดพัน บาทนะครับพี่น้องครับผม เอฟ ซี เสี่ยยะนะครับ ขอหัวใจให้เสี่ยยะผู้ละหนึ่งดวงแน่ แล้วคอมเมนต์บอกที่รับชมจากจังหวัดอีหยัง เดี๋ยวเสี่ยยะสิส่งเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้เด้อครับผม แจ้ว